ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับการรีวิวรถยนต์ 2025 Audi 7 รูปีแบบเจาะลึกทุกมุมไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่คุณต้องรู้รถคันนี้ยังคงผลักดันขีดจำกัดของความหรูหราและความแรงในระดับซูเปอร์ซีดานอย่างแท้จริง และในปี 2025 นี้ Audi ก็ได้อัปเดตหลายจุดที่น่าสนใจเราจะพาคุณไปดูทั้งหมดแบบละเอียด เริ่มกันที่ภายนอกก่อน 2025 7 รูปียังคงมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแต่เพิ่มความคมชัดและเส้นสายที่แข็งแกร่งขึ้น ตัวรถมีทรงที่กว้างขึ้นดุดันมากกว่าเดิมด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า single frame ขนาดใหญ่สไตล์ RS พร้อมโลโก้ RS ตกแต่งด้วยโครเมียมสีดำเงาไฟหน้า Matrix LED ถูกออกแบบใหม่ให้มีลายไฟกลางวันแบบดิจิทัลที่ล้ำสมัย ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันคมชัดช่องดักลมขนาดใหญ่และซุ้มล้อที่กว้างให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่ง ด้านท้ายของรถมีแถบไฟเลดยาวตลอดแนวพร้อมไฟเลี้ยวแบบไล่ระดับที่เพิ่มความเท่ และปลายท่อไอเสียทรงวงรีคู่ที่สะท้อนถึงความแรงแบบ RS ได้อย่างชัดเจน มาดูภายในกันต่อภายในของ RS7 ปี 2025 ยังคงหรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยี เบาะหนังวาลโคน่าคุณภาพสูงพร้อมลายเย็บหกเหลี่ยมสัมผัสนุ่มนวลมาพร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศและนวดไฟฟ้าพวงมาลัยแบบฐานตัดหุ้มอัลกันตาราให้ความรู้สึกแน่นกระชับมือพร้อมโลโก้ RS กระจายทั่วห้องโดยสารเพื่อย้ำเตือนถึง DNA ความแรงของมันคอนโซลกลางเป็นหน้าจอคู่แบบสัมผัส ขนาด 10.1 นิ้วสำหรับระบบ Infotainment และ 8.6 นิ้วสำหรับควบคุมอุณหภูมิหน้าจอเรือนไมล์แบบ Virtual Cockpit Plus ที่แสดงข้อมูลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ปรับแต่งได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นแผนที่หรือกราฟสมรรถนะ แสงไฟ Ambient Light เสริมบรรยากาศให้ดูหรูหราพร้อมด้วยวัสดุตกแต่งแบบคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมให้ความรู้สึกพรีเมียมสุดๆ เข้าสู่เรื่องสมรรถนะ RS7 ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.0 ลิตร twin turbo ที่ให้พละกำลังสูงถึง 621 แรงม้า และแรงบิด 850 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทิปโทรนิกพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ quattro ทำให้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเพียง 3.4 วินาที การเร่งแซงนั้นรุนแรงแต่คุมอยู่ ตัวรถมาพร้อมระบบ Launch Control ที่แม่นยำให้สมรรถนะที่เสถียรทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง ช่วงล่างแบบถุงลม Adaptive Air Suspension ปรับความนุ่มนวลได้หลายโหมดจะนั่งขับในเมืองหรือเข้าโค้งหนักๆก็รองรับได้หมดนอกจากนี้ยังมีระบบเลี้ยวล้อหลัง Rear Wheel Steering ที่ช่วยให้เข้าโค้งง่ายขึ้นและมั่นคงมากขึ้นเมื่อใช้ความเร็วสูง เสียงจากท่อไอเสียก็ได้รับการปรับแต่งใหม่ ให้เสียงที่ดุดันหนักแน่นโดยเฉพาะเมื่อใช้โหมด Dynamic มาถึงเรื่องราคา RS7 ปี 2025 ไม่ใช่รถที่ถูกแน่นอนแต่ก็ไม่ใช่รถที่ธรรมดาเช่นกัน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 130,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 4.7 ล้านบาท และหากเลือกออปชั่นเพิ่มเติมราคาก็อาจพุ่งไปถึง 150,000 ดอลลาร์ การจ่ายเงินจำนวนนี้คุณจะได้ทั้งความแรง ความหรูหราเทคโนโลยี และความสะดวกสบายในคันเดียวซึ่งถือว่าเป็นความคุ้มค่าที่เหมาะสำหรับคนรักรถสมรรถนะสูงที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และนั่นคือการรีวิวแบบละเอียดของ 2025 Audi 7 Rupees หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง MPV Auto Garage ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการรีวิวรถรุ่นเด็ดๆอีกมากมายสวัสดีครับ